สวัสดีครับผมแซม McAholic นั่นเองนะฮะแล้วในวันนี้ Reaction กลับมาอีก part หนึ่งแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่จะนำมาใช้ในการฟังและมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วเอามาประจานกัน เป็นเพลงที่มีนามว่าอะไรวะ As If It's Your Last นั่นก็คือเพลงของ Blackpink เพลงใหม่นั่นเองนะฮะผมได้ข่าวมาเมื่อตะกี้นี้เลยนะฮะแล้วก็มารอ loading เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมผมยังไม่เคยฟัง MV จากที่ไหนมาก่อนหรือมาแอบเปิดก่อนที่จะมาถ่ายทำนี่คือครั้งแรกของผมที่จะได้มาฟังกันนะโอเค ดูเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะ เห็นแล้วเนาะโอเคเราจะมาเริ่มฟังกันณบัดนี้3 2 1ปะ โอ้โหเพลง ได้ข่าวว่าเปลี่ยนแนวการ เปลี่ยนแนวของ MV ใหม่ผมไม่แน่ใจผมต้องมาดูแล้ว นะ เจนนี่นักเลงขึ้นเจนนี่นักเลงขึ้น มันไม่มีความครัชแล้วอะ ให้ผมคิดนะไม่มีความครัชอะไรแล้ว มีนิดเดียว ตอนนี้นะ เดี๋ยวมันเปลี่ยน ระบบท่องฮุกใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ยพี่ นี่ก็เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เน็ตไม่มา นั่น ยกหัวแล้วเมื่อกี้นี่หายไปเลยเพลง แหม มันรู้สึกมันเปลี่ยนแนวเพลงนะเนี่ยจริงๆแล้ว <laughs> มันต่างจาก2 MV เก่านั่นเลย Blackpink in the area ยังมีด้วย แหม หมดแล้ว ทำไมรู้สึกว่าแนวเพลงเปลี่ยนไปแล้ววะ ถ้าให้พูดถึงเนื้อเพลงนะฮะ ก็ตามที่บอกไปเมื่อตะกี้เนี่ยแหละว่าเนื้อเพลงมีการเปลี่ยนแน่ๆ คอนเทนต์เกี่ยวกับภายใน MV จากตอนเก่า Play With Fire Boombayah ใช่ปะมันจะเป็นแบบ Crush Girl เต็มตัวเลยคล้ายๆนักเลงอ่ะใน MV As If It's อะไรวะ ความมุ้งมิ้งมาอีกนิดนึงละนะ แต่ก็มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเรื่องความเป็น Blackpink นะ ความเป็น Blackpink ผมคิดว่านะ มันต้องแบบ Crush Girl แบบนักเลงอ่ะโดยรวม MV ถือว่าโอเคไหม MV ดีอีกเพลงหนึ่งเลยนะ แต่ก็น่าจะยังสู้ไม่เท่า Playing with Fire ละมั้งนะ ถ้าให้ผมคิด ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ Thank you for watching. Press like and subscribe. สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Good luck and have fun.